สวัสดีครับ Talk โม้ก่อนแข่งแช่งก่อนเกมนะครับ วันนี้เราก็มันจะมาคุย จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุนัขจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่กูดิสันพาร์ค ที่มีทีมของรุดฟานนิสเตลรอย 7 นัดเพิ่งชนะปลดล็อกนัดล่าสุดได้นะครับ ก็ ถ้าพูดกันถึง เอเวอร์ตันแล้วสถิติของเอเวอร์ตันเนี่ยแต้มของเอเวอร์ตันแข่งมา 22 นัด อยู่อันดับที่ 16 มี 23 คะแนนเลสเตอร์แข่งมา 23 นัด มี 17 คะแนนนะครับ แต้มเอเวอร์ตันเนี่ย เพิ่งไปชนะไป 5 เสมอ 8 แพ้ 9 นะครับ ได้ 19 เสีย 28 ผลต่างก็คือลบ 9 แต่แต้มเอเวอร์ตันที่น่าสนใจคือเอเวอร์ตันสามารถเปิดบ้านจาก 7 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครับเสมอ 4 แพ้ 4 นะครับ ได้ 12 เสีย 13 ก็ลบ 1 ได้แต้มในบ้าน 13 คะแนนครับ ส่วนเลสเตอร์ 23 นัดเนี่ยชนะไป 4 เสมอ 5 แพ้ 14 นะครับ ยิงได้ไป 25 เสียประตูเยอะมากนะครับ 49 ประตู ก็ติดลบไป 24 ส่วนผลงานเกมเยือนของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ไม่ดีเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าห่วยเลยนะครับ ก็คือชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 7 ยิงได้แค่ 14 นะครับ โดนยิงไป 28 เราก็มาพูดถึงแม้นัดล่าสุดจะชนะสเปอร์ไปเกมเยือนนะครับ ก็แพ้มา 7 นัด รวดนะครับ ส่วน เอเวอร์ตันนี่ผลงานเริ่มดีขึ้นนะครับ หลังจากเปลี่ยนผ่านจากชอนไดมาเป็นยุคของเดวิดมอยนะครับ ก็เรามาพูดถึงตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บอัปเดตกันสักหน่อยนะครับ ของเอเวอร์ตันเนี่ย ตัวหลักๆก็เจ็บกันมากมายนะครับDCL เจ็บต้นขานะครับ โบย่าเจ็บยาว เดไวท์แนกนินเข่า โคแมนเจ็บน่องนะครับ แล้วก็ ทีมอีกรอนนะครับ ก็เริ่มกลับมาซ้อมได้นะครับ ตอนนี้กำลังเรียกความฟิตอยู่ ส่วน เชเมตี้นะครับ ก็ยังเจ็บต้นขาอยู่นะครับ มองกอล่านี่ก็คาดว่าจะเจ็บยาว ไม่รู้จะส่งคืนได้หรือเปล่านะครับ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ตัวเจ็บน้อยมากนะครับ ก็มีแมตต์ฮามันเซนนะครับ โกมือหนึ่งนะครับ ที่เจ็บขาหนีบนะครับ แล้วก็ ริคาโดเปเรล่าตัวนี้ก็ตัวหลักสำคัญนะครับ ส่วน ฟูตูเนี่ยก็ปิดซีซั่นไปกับเลสเตอร์แล้วนะครับ ส่วน วีเฟตเอ็นดีนี่ก็ต้องรอตรวจอยู่นะครับว่า ต้นขาเนี่ยจะกลับหาดีหรือเปล่า เรามาพูดถึง line up ของ 11 ตัวแรกของเอเวอร์ตันก่อนนะครับ กองหน้าคงใช้เบโต้ยืนเป็นหน้า เป็นหน้าเป้านะครับในระบบ 4-2-3-1 ซ้ายก็เป็น NDI นะครับขวาเป็นลินสตอมส่วนตัวกลางคงหนีไม่พ้นตัวแถมของเราเราก็จะแถมให้เพื่อนอีกนะครับก็คือดูโกเล่นะครับที่แถมคือจะวิ่งไล่บอลวิ่งเล่นวิ่งเสียบอลได้บอลก็พาไปเสียได้นะครับวิ่งสกัดบอลก็วิ่งไปชนให้ฟาวได้นะครับผมจะแถมครั้งนี้เอเวอร์ตันก็จะแถมให้เลสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนคู่กลางเนี่ยคงเป็นกาน่าเก ก็แล้วก็มองกาล่าเนี่ยก็เจ็บยาวคงจะเป็นโอกาสที่การ์ดเนอร์ที่ได้ลงตัวสำรองนัดที่แล้วจะไปลงตัวจริงนัดนี้นะครับก็แบ็กซ้ายก็เป็นมิโกนะครับส่วนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็เป็นเบดเวตนะครับผู้ที่ ผีแดง แฟนผีแดง ด้อยค่านะครับว่าฝีเท้ากับค่าตัวนี่แพงเกินไปก็เลยไปซื้อตัวเจ็บมารักษานะครับโยโร ก็ส่วนแล้วก็ส่วนเซนเตอร์ฝั่งขวาก็เป็น ทาคอฟสกี้นะครับส่วนแบ็คขวาก็เป็นโอไบอันนะครับผู้สถาปนาตัวจะเป็นแบ็คขวานะครับตอนนี้แล้วก็โกก็คงเป็นพิกฟอร์ดนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ส่วน line up ตัวสำรองก็เป็นแพทเทอร์สันนะครับแอชลีย์ยังนะครับตัวเก่าแล้วก็แจ็คแฮร์ริสันที่ต้องรอเรียกความมั่นใจกลับคืนมาแล้วก็มีกองหลังอย่างไมเคิลคีนแล้วก็อาร์มสตรองนะครับดาวรุ่งที่จะต้องรอดูต่อไปว่าเดวิดมอยจะให้โอกาสได้เมื่อไหร่นะครับ ส่วนของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ผมมองว่า line up 11 ตัวจริงเนี่ยคงจะไม่เปลี่ยนแปลงมากก็คงใช้ระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมตัวผู้เล่นน่าจะใช้ ตัวผู้เล่นชุดเดิมจากนัดที่ชนะสเปอร์ก็คือกองหน้าเนี่ยใช้วาร์ดี้นะครับแล้วก็ ซ้ายก็โคโดวาลีดนะครับ แล้วก็คานุสเบอร์ 11 อยู่ตรงกลางนะครับส่วนฝั่งขวาก็ใช้อายอน ใช้อายิวนะครับซูมาเล่กับ แฮร์รี่วิงก็เป็นตัวตัดเกมส่วนซ้ายแบ็กซ้ายก็คริสเตนเซน เซนเตอร์ก็เป็นเวเทกาด แล้วก็ วอลฟาสนะครับแล้วก็ขวาก็เป็นมาตินส่วนโกก็เป็น สโตลัสซี่นะครับ ส่วนตัวที่เด็ดก็ยังมีมานั่งสำรองก็มีดาก้ากับมาร์ควิลิดี้นะครับแล้วก็บูนาโนเต้นะครับที่ผมมองว่าเป็นตัวที่เด็ด คราวนี้เรามาพูด ข้อ ผลงานที่ผ่านมาครับจุดเด่นก่อนนะครับเราพูดรู้เขารู้เราเราต้องรู้ว่าจุดอ่อนของคู่แข่งนะครับเลสเตอร์ซิตี้ มี เป็นจุดอ่อนว่าอะไรบ้างนะครับจิ้งจอกสยามเนี่ยการครอบครองบอลเนี่ยอ่อนนะครับแล้วก็การปะทะในพื้นที่สุดท้ายนะครับคือในกรอบเขตโทษเนี่ย เป็นจุดอ่อนในการปะทะนะครับ ป้องกันลูก set piece ก็ไม่ดีนะครับ และก็หยุดโอกาสที่เข้าทำของคู่แข่งก็ได้น้อยนะครับ เป็นต้นเหตุที่ ทำให้เสียประตูไป 49 ลูกนะครับ กลับจาก 23 นัด พูดง่ายตกเฉลี่ยแล้วนัดละ 2 ประตูต้องมีนะครับ แล้วก็ป้องกันลูก คอจากปีกนะครับ จากด้านข้างจะเห็นว่าหลายๆนัดที่แฟนเลสเตอร์ก็คงเห็นว่าหลายๆนัด มันเสียประตูจากลูกคอร์สมานะครับ โดยที่จะมี มิดฟิลด์ไม่ตามบ้าง แบ็คขวาหรือแบ็คซ้ายยืนรอดูบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนจุดเด่นนะครับ เมื่อ ผู้เล่นเลสเตอร์เสียตำแหน่งแล้วเนี่ยเขาสามารถกลับมายืนตำแหน่งได้เร็วนะครับ แล้วก็ครอบครองครองเกมให้เล่นเป็นในเกมของตัวเองได้ดีนะครับ สไตล์การเล่นก็คือเล่นแนวกว้างนะครับ แล้วก็เล่นในแดนตัวเอง คือไม่ไปบีบ pressing สูงนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์การเล่นในแดนของตัวเองสูงมาก ส่วนเอเวอร์ตันนะครับ จุดอ่อนของเราก็ยังก็มีนะครับ ก็คือการปะทะในพื้นที่สุดท้ายก็เหมือนกับเลสเตอร์นะครับ คืออาจจะเสียฟาวล์เสียจุดโทษได้ง่ายนะครับ เพราะมีการอาจจะโฉงฉางนะครับ แล้วก็ การป้องกันผู้เล่นที่มีทักษะนะครับ มี สามารถกระชากลากเลื้อยไปเนี่ยเอเวอร์ตันต้องใช้ตัวผู้เล่นอย่างน้อย 2 หรือ 3 ตัวเพื่อหยุด จุดเด่นของคู่แข่งนะครับ แล้วก็การครองเกมเนี่ยเอเวอร์ตันไม่เคยครองเกมได้นะครับ นัดไหนครองเกมได้จะเห็นว่าจะไม่ชนะนะครับ แล้วก็การครองบอลก็คืออ่อนมากครับ แย่งบอลเก่ง แต่ว่าครองบอลอ่อนมากครับ การทำประตูก็อ่อนนะครับ ล้ำหน้าก็บ่อย ไม่ว่าใครนะครับ ยืนอยู่ตัวสุดท้ายแดนหน้านะครับ ก็จะไปล้ำตลอดนะครับ ส่วนจุดเด่นนะครับ เอเวอร์ตันจะโดดเด่นในการสร้างโอกาสจากลูก set piece แล้วก็ลูกเก่งลูกกลางอากาศนะครับ ลูกกลางอากาศมันแบบเก็บกินได้หมด แล้วก็แย่งบอลเก่งนะครับ สไตล์การเล่นนะครับ ก็เล่นบอลยาวเปิดบอลคอร์สนะครับ แล้วเราก็ปัจจุบันนี้ก็เน้นโจมตีทางฝั่งขวานะครับ ยิงไกล เรายิงไกลแล้วก็ยิงได้บ่อยนะ แฟนๆเอเวอร์ตันก็เห็นว่ายิงนกตกปลายิงได้บ่อย ยิงไกล เน้นยิงนะครับ เน้นจบ แต่ไม่เน้นสกอร์นะครับ มันก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็สไตล์คือ เอเวอร์ตันจะดีอย่างหนึ่งคือ แผน line up หรือตัวสำรองเนี่ยมันมีน้อยมาก ทำให้เกิด การยืนเล่นระยะนะครับ ใน 11 ตัวแรกเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงน้อยมาก ถ้าไม่เจ็บนะครับ หรือฟอร์มตกจริงๆ ก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ ตั้งแต่ชอนไดนะครับ เดวิดมอยก็คงจะมา แก้ตรงจุดนี้นะครับ ว่าให้การเล่นที่หลากหลาย ส่วนเกมล่าสุดที่ไปชนะไบรตันเนี่ยอาจจะพูด ไม่ได้ว่าเอเวอร์ตันเล่นผลงานได้ดีมากนะครับ เพราะว่า เป็นการที่ได้ประตูจากจุดโทษจากการเห็นไหมครับลองบอลจาก จุดเด่นลองสไตล์การเล่นลองบอลจากพิกฟอร์ดนะครับมาที่ในกรอบนะครับวิ่งบีบไป2ตัวแล้วได้จุดโทษ และหลังจากนั้นการครอบครองบอลก็เป็นของไบรตันนะครับ จุด เด่นของเอเวอร์ตันคือแย่งบอลเก่งนะครับ แต่เราครองบอลไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องเข้าหาตัวนะครับ ไม่ให้คู่แข่งเล่นง่าย ซึ่งเป็นสไตล์ปกติ แต่ส่วนของเลสเตอร์เนี่ยนะครับ ผมมองดูนะครับ จากที่ ได้เห็นรูปการเข้าทำหรือการนี้ครับเขาจะถนัดในการเล่นในแดนตัวเองนะครับ แล้วก็มีการแทงลึกแทงทะลุช่องเพื่อให้กองหน้าวิ่งไป เข้าทำนะครับ เข้าทางตรงกลางหรือออกไปด้านข้างนะครับ ถ้าเอเวอร์ตันป้องกันตรงจุดนี้ไม่ให้กองกลางของเลสเตอร์ซิตี้จ่ายง่ายๆนะครับ ก็คงไม่ลำบากเหนือบากกว่าแรงนะครับเอเวอร์ตันคงจะเก็บได้ 3 แต้มแน่นอนใสๆไม่ว่าชนะ 1-0 หรือ 2-0 เพราะว่า เลสเตอร์มีสถิติการไปเยือนเนี่ยยิงเกมเยือนได้น้อยมาก และที่สำคัญโดนยิงเกมเยือนเนี่ยอย่างน้อยต้องมีนัดเกือบ 3 ประตู ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่ทีมที่สมควรจะต้องตกชั้นนะครับ ถ้าเล่นยังเล่นได้อย่างนี้นะครับรุดฟานนิสเตลรอยคงต้องกลับมาแก้จุดนี้ ส่วนเดวิดมอยเนี่ยผมมองว่าเขาคงจะได้ใช้ทีเด็ดจาก การที่เลสเตอร์ ไปรอตั้งรับเนี่ยเราอาจจะมีการ cross บอลหรือลองยาวเพื่อฉีกแนวรับเลสเตอร์นะครับ เพื่อวัดใจนะครับว่าสมาธิในเกมเนี่ยจะอยู่แค่ไหน ถ้าหลุดเมื่อไหร่อาจจะโดนทีเด็ดของเอเวอร์ตันได้ไม่ว่าลูก cross จากลินสตอมหรือลูกกระชากด้านข้างของ NDI นะครับ หรือแม้กระทั่งลูกยิงไกลยิงนกตกปลาของ กาน่าเกก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับ ที่สำคัญแฟนๆเอเวอร์ตันก็คงจะคิดถึงมานานคือ เจมส์การ์ดเนอร์ที่กลับมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นทีเด็ดในการออกบอลหรือจ่ายบอลได้ดีนะครับ ส่วน จะชนะหรือแพ้เดี๋ยวค่อยไปตามชมกันนะครับ ก็หวังว่าเอเวอร์ตันจะดีใจอีกนัดนะครับ เพื่อฉีกหนีโซนอันตรายเป็น 10 คะแนน ส่วนเลสเตอร์ก็ขอให้จม รุ่นนี้ตกชั้นต่อไป ยังไง 3 คะแนนนี้แฟนๆเอเวอร์ตันก็คงขอจากแฟนๆจิ้งจอกสยามก่อนนะครับ ขอบคุณครับ